Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับเกม Attack on Titan นะ โอเค โอเค ขึ้นมา รอหน่อย ก็ผมต้าล็อกแมนล็อกบัสเตอร์เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับอัปเดตของ Attack on Titan นี่ นี่เห็นไหมครับ แถวแถบด้านล่างครับ ที่อยู่เหนือคำว่า Camera Mode เนี่ย ตรงเท้ามีคาสาครับ นะฮะ มันจะมีรูปถังแก๊สกับดาบนะเอ้ย อะไรอะไรอู้น่ากลัวน่ากลัว ไปดีกว่า แบบนี้เลย งั้นผมแนะนำอัปเดตใหม่ตรงนี้เลย คือว่า อย่างที่หนึ่งนะฮะ ข้างล่างนั่นคือแก๊สกับดาบ มันมีแก๊สหมดกับดาบหมดแล้วนะ เนี่ย ถ้ายิงแก๊สไปแก๊สมันก็จะลดนะฮะ นี่มีกระโดดด้วย กล่องแบ้วกล่องแบ้ว อุ้ยตกใจตกใจ วายตัวอะไรโดดมาตกใจหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวจัดการมาก่อน จะเอาเหรอฮะ จะเอาเหรอจะเอากับพี่เหรอโอ้ โอ้ยมา อัดได้โอ้มาเอาว้าวว้าวว้าว อะไรเตะอะไรเตะอะไรอะไรนั่นนะ โอ้โห นี่ครับหนึ่งเมื่อกี้ที่แสดงให้ดูเป็นหนึ่งนะอัปเดตใหม่นะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูอีกทีมันคือการไต่กำแพงแล้วกระโดดอย่างเงี้ย นี่ครับเทพอะไร นะนี่เกาะกำแพงกระโดดแต่มันจะเกลียนนิดนึง โอ้ยเกาะไปเลยไม่ต้องกระโดดอยู่นิ่งๆเอออยู่สุขทีนะฮะแล้ว ไอ้ดาบหมดเนี่ยคือสักพักหนึ่งดาบเราจะทู่ได้นะ ไอ้ที่เราทำเนี่ยดาบสักพักหนึ่งดาบเราจะทู่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีระบบนี้ โอ้ยให้กูรีวิวก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งฆ่ากู เอ้ย ไม่เป็นไร หาจุดที่มันปลอดภัย เนี่ยแหละน่าจะสูงพอ แต่แม่งก็ยืนไม่ได้อีกแม่งก็อยู่ไม่สุข เอ้ยมีที่แบนๆและสูงๆไหมครับ โอเคงั้นผมขอเปลี่ยนด่านแล้วกันเอาเป็นด่านนี้เออ โอเคค่อยง่ายหน่อย ด่านนี้นะครับโอเคช่างด่านนี้ไม่มีอะไรใหม่ครับก็เหมือนเดิม แต่ว่าด่านที่แล้วจะเห็นกล่องแบลใช่ไหมครับที่ผมเรียกว่ากล่องแบลนั่นแหละเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีแต่ตอนนี้ดูนี่ก่อน ดาบเรามีวันหมดใช่ไหมครับถ้าเราฟันฟันฟันไปเรื่อยๆ ดาบมันก็จะพังครับเหมือนในเหมือนในหนังจริงๆเลย ดาบพังมุกมันก็จะทู่ก็จะฟันต่อไม่เข้าหรือก็ฟันไม่ได้แหละครับ ให้เรากด R ครับ นี่ครับ จะเปลี่ยนเป็นดาบจะเปลี่ยนเป็นดาบสำรองครับ โอ้กระตุก นี่ครับมันก็จะปล่อยดาบไป นี่ครับจนดาบหมดดาบหมดแล้วก็ไม่มีอะไรใช้นะ ก็ควายไป แต่ว่า ถ้าอยู่ด่านนี้ เดี๋ยว ออกก่อนเร็ว เร็วดาบหมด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  ถ้ามีด่านนี้เราจะเห็นว่า นะครับมันมีกล่องแบลอยู่นะฮะ กล่องแบล กล่องแบล เราต้องรีบไปหากล่องแบลเลยฮะ นี่ครับพอเราเก็บกล่องแบลดูนะครับ ชิงนี่ดาบมาเต็มเลย นี่อ๋อ คราวที่แล้วที่ผมรีวิวไปก็คือกดชิปมันก็เป็นแค่กระโดดใช่ไหมครับ แต่คราวนี้กดชิปมันเปลี่ยนใหม่แล้วมันปล่อยแอปเปิลมาด้วยครับ โอ้ติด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 ปีนเร็วปีนเร็วปีนเออเป็นสไปเดอร์แมนเลย เชื่อมั่นในสไปเดอร์แมน เออปีนอีกเออ ไม่ต้องลำบากแล้ว นี่นะ นี่ครับกดตัวตัว N นะคะจะแอคท่า นี่ดูนะผมจะกดตัว shift ให้ดูเหาะเลยเหาะเหินเดินอากาศนี่เราไม่ต้องใช้สลิงกันเลยนะมันก็จะเหาะเลย นี่เก็บเก็บเก็บก็จะดาบเพิ่มกับแก๊สด้วย หรือไม่ถ้าแบบ เราแบบยังไงอะโหนมา ปล่อยพ่นหรือไม่ก็ เวลาเราเกมนี้ก็จะมีนะเราก็จะไม่สามารถพ่นในพ่นได้แต่เราจะโหนนะแล้วให้กดชิปด้วยก็ได้มันจะช่วย น่าจะช่วยได้นะ เฮ้ยเหาะโอ๊ยไปพ่นไอ้พ่นโอ้เว้ย ตายนะ โอเคเราได้เวลามารีวิวตัวละครใหม่กันแล้ว เออจริงด้วยลืมบอกไป ว่าเวลาเรากด R ใช่ไหมมันจะเอาดาบออกโอ๊ยกระเจียว ตูดเป็นตูด โอ้ ตูด อืม หุ่นวิกาดีจริงๆเลย ไม่ใช่หุ่นดีดิ ตูดใหญ่เอ้ยมีกระเจียวด้วยแหลมชิบหายเลย ช่างมันเถอะโอเคนะเรา ถามว่าถ้า ถ้าไม่มีถ้ากด R แล้วมันจะเปลี่ยนเอาเปลี่ยนดาบแล้วแล้วถ้าไม่ไม่ไม่กด R แล้วเราจะทำยังไง reset ถ้า คิดว่าจะไปปรับก็อย่าไปปรับเลยครับ <coughs> ใช้วิธีนี้มันเป็นวิธีใหม่ครับให้เลือกตัวละครครับกดเลขหนึ่งเราจะเป็นมิคาสะครับ นี่ก็มา ตัวแรกครับ original เลย ทีนี้กดเลขสองก็เป็นรีไวที่รีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ดีวายนะฮะ แต่ตัวที่สามเป็นตัวละครใหม่มาแล้วนะฮะ ใครอยากรู้บ้างถาม โอ้โห โอ้ ตายนี่ครับตัวที่สามคือ อาร์มินโตอเลิร์ต มันคืออาร์มินนะครับ ผมจะบอก skill มันให้รู้กันนะ เฮ้ยไม่เอาตีเฮียนี่รู้สึก skill อาร์มินจะใช้กับไอ้เฮนี่ไม่ติดนะ เพราะว่า skill มัน ต้องใช้ความสามารถหน่อย <coughs> เนี่ยดูครับ ฮัจ้าคลิกขวานะครับอันนี้คลิกขวามันจะทำให้ศัตรูขำครับพอขำเราเราเรารออะไรครับเราเราปีนไปด้านหลังได้ฮะ โอ้แต่ตัวนี้มันไม่ขำอะดิตัวนี้มันโดดมาเลย เอาใหม่นะ นี่ผมจะเล่นอาร์มินให้ดู เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูเล่นมุกให้อะโจไอ้เชี่ยไม่โอ้ไม่ฮาเหรอไม่ฮา เอาใหม่นะ ใส่มุกแป๊กมุกเสี่ยว อะไรไอ้น้องเดี๋ยวพี่เล่นมุกอะ เออ อะขำขำ ขำอยู่มาด้านหลัง ฟันไอ้เชี่ยวุดฟืดเหรอวุดก็โดนใหม่นะ ผมจะลองทดสอบว่าเมื่อไหร่ดาบมันจะหมดนะเพราะผมเล่นมาดาบมันยังไม่เคยหมดเลย นุ่มลื่นแบบซันซิลนะฮะ นุ่มลื่นแบบซันซิล กระโดดมาข้างหลังแล้วก็ขำดิ เออตลกไหมเนี่ยอะ กูยังไม่ขำเลยกูเป็นคนเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย แป๊กเลยโดดดิครับเออนี่ครับอามินหลบอย่างเท่ ล่วงเลยเนี่ย แต่ว่าเห็นผมลองมาหลายรอบ มีความรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยนี่ skill อามินไม่ติด เราไปลองทดสอบกันเลยนะ ขอเหินเดินอากาศ เลยโชะ โอ้ยมุกแป๊ก นี่กูจะเจียนคอง อ้าว โอ้ยเด้ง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 โอ้โห โอ้ไม่โดนไม่โดนอะโชะ เฮ้ยเห็นว่าเมื่อกี้โดนด้วยเหรอ ใช้ท่าท่าเมื่อกี้มันทำให้ ฟันด้วยเหรอ ก็เจ๋งอยู่ เนี่ยมันจิ้มด้วย เนี่ย ทำไมวะ กูแค่ยกดาบมึงเลือดไหลเลยเหรอ เออไม่เอาไม่เอาไม่เอากูกลัวแล้วโอ้โหขอเหินเดินอากาศก่อน แล้วเราจะฆ่าไงเนี่ยอะ เอ้ยโอ้โหเห็นด้าน เฉียวตูดเฉียวตูดเฉียวตูด อัจฉา อัจโจะ ไม่ขำมุกแป๊ก จัดการนี่ดีกว่า เออเรียบร้อย เลย มีเหาะเหินเว้ย อ่า จะไปโหนกันตรงคอมันนะมันก้มคอให้ เชี่ยดาบหัก ดาบหักให้ทำไงเปลี่ยนดาบครับมาแล้ว อืออือกูอยู่บนหัวมึงแน่แหละ ชิบหายแล้วอุ้ยไม่ตายไม่ตาย ไปเลยไปเลย เออไม่ตายแกอีกแล้วชิบหายโอ้ ง่วงเหรอพี่ ง่วงไหมพี่ หืมพี่ พี่เหนื่อยพี่เหนื่อย เออตายแล้วทีนะ ทีดี นี่รอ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  ผมรู้สึกถึง ครับแอคท่าก่อนครับ ไอ้ที่ผมกดเมื่อกี้คือ N นะแต่มันไม่ใช่ skill นะอันเมื่อกี้เป็นแอคท่าธรรมดาแต่นี้ อันนี้แอคท่าทำให้ขำนะ เออขำแล้วอู้ขำขำ ขำขำ ดีดตัวกระโดดไอ้เชี่ยอมินกูเบลเลือดท่วม เออเอ้ยนี่มันเมนไหมอ่ะเมนออกทำไมเมนออกตรงมืออ่ะ <laughs> นี่มาเล่นกันสบายๆนะ เก็บไปแล้วหนึ่งครับ ถอดดาบโอเคเก็บเอ้ย เชี่ยเอ้ยเกือบเกือบตายแล้ว วิ่งกระโดดถอยออกมาชึบตั้งหลักก่อนยิงขึ้นไป โปเตโตโอ้เชี่ย น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเลย ปั่นคอ อุ๊ย น้ำปั่นผลไม้ อุ้ยอุ้ยจับไม่โดนจับไม่โดน อือ อุ้ยข่าวโดนแล้ว งั้นเราลองมาเล่นมิคสะที่เราไม่ได้เล่นมานานแสนนานนะ โอ้โหเมื่อกี้น่าจะจอดับนะครับ ผมเลยต้องคัดมานะ จะมาเล่นอาริเมนโต ถามดิเออสักทีเนาะ โอ้โห ลมพัดแรงจริงเลย วันนี้ลมแรง เออ พ่นให้พ่นก่อน อุ้ยสองตุ้มสองตุ้ม โอ้ขี่คอขี่คอมันโอ้โหติดหลังอีก อย่าหมุนตัวดิ เอาอีกอะ เชี่ยโดนทุบ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้รีบลุกเหรอ ตูดตูดโอ้ย <coughs> นี่ครับการเอ่ออัปเดตนี้ก็น่าจะมีทั้งหมดเท่านี้นะฮะ อย่า เล่นด่านนี้ดีกว่า ด่านนี้จะไม่มีไททันนะครับแต่ผมจะลองโหนมาให้แก๊สหมดไปเลย เย่ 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 โอ้โหสไลด์นี่โอ้โห
Cyber says. Cyber says. Drop it hard.
ลาลาลา มาแล้ว ก็ต้องมีความพยายามนิดนึงนะ โอ้โหย อืม
Bass makes that bitch cold.
ฮะ นี่มัน แต่ ถึงแล้วนะครับ รีวายนะใช่ที่กำแพงแล้วเขา เอเวอร์ไททันเนี่ย โดด กลับมานี่รีวายจะได้โดดลงไปแล้ว โอเคครับเห็นไม่ถ่ายเท่ ผม ขอจบคลิปเพียง เท่านี้